สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า คือว่าไปหาพี่อามนี้นั่น เก่งเก่ง ไปเลยไปปลุกเลย ย่างไปหลังเฮียนพญายคาดนี่นี่ โชว์ออกกำลังกายเปกๆมองเปกๆนี่
โอ้ย
ไปกลับขึ้นกลับขึ้น
หมุนหมุน
หมุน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 
อ่ะ
ไปเลยไปบ้านเฮียปุ้ยพุ่น ไปแล้วหมุนกลับขึ้น คนเก่งออกกำลังกายแต่เช้ามืดเลยปลุกปลุกปลุกลูกบ้านหมู่บ้านหาหลัง สี่หลังบ่ทันลุกลุกสองหลังเร็ว <laughs> มานี่มาปลุกลูกบ้านครับ ปลุกตอนนี้6 โมงเช้าเลยนะโมตื่นแต่เช้านะคะนี่
เอา
พระคุณพาเดินออกกำลังกาย
มาแล้วครับ
ฮะ
ปลุกพ่ออามก่อนปลุกพ่ออามก่อน
อามลูกละตีว่าแต่ว่าท่านลูกสิมาปลุกอยู่นี่ ยังมาว่าสิมาเอาน้ำโมมาปลุกอยู่นี่แหม่
แกห้อยแกห้อย การคนมาพอดบ้านมาขึ้นแกห้อย
หาพี่อาร์มหน่อยทักทายพี่อาร์มตอนเช้าเร็ว ฮัลโหลบัดดีพี่อาร์มก็เอ๋ยบ่ยอมอึเลย ถือกินอึเขาไหม เอาไปทักทายพี่อาร์มกันเร็ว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  หาพี่อาร์มมึงบ่ได้มาเยี่ยมพี่อาร์มจักเที่ย
เก็บผักขยะ ไปบ่อยากจะไป
หาพี่อาร์มมึงเร็วเร็ว
มา
เออบ่ทักทายพี่อาร์มเลย
อ่า
อาร์มจะไปตัดหญ้า
ย่างไปใส่
ย่างนี่เหลียว ย่างหาไก่นึง <laughs> มาเยี่ยมมาเยี่ยมลูกบ้านก่อน
มันหักก็ชี้ว่าท้องมันขึ้นมันเลยเนี่ย
มาเยี่ยมหลังบ้านนะคะนี่
อาทิตย์คือ2 อาทิตย์คือเดือนนี้
บ่เคยย่างมาทางนี้จักเทียก็เลยพายางมา
อีเงื่อนกันได้กัน
<laughs> เอาทักทายทักทาย
ชนถอยเออ
เออเออนี่แหละหมาหลายๆนี่
ชน กัดสองคนน่ะ
มาหม่องบ่เคยมามึงพ่อจะให้ได้ตื่น
โอ้นักเลง กาแฟต้มกาแฟเร็วโอ้เพื่อนออกจากข้านเลยวะ
มาบ้านคุณตาแล้วตอนนี้ คุณตาที่เคยไปเล่นกับน้ำโมนะคะ
คำดาว แท็กซี่นะคำดาววันนี้
ทักทายแต่เช้าเลย มีใครลุกตื่นมั่งเอ่ย
ไอ้ไม่ได้
บ้านแม่พังคำดาวนะคะนี่
ไอ้แล้วรถ
นี่เฮ้ย
เก็บของมา เดี๋ยวเออ
มีคนอยู่บ้านบ่น้อตื่นแล้วบ่นี่
เดี๋ยวจะหน่อยยาง
บัดนี้ไปใส่มิดมีค่ะว่า
ไม่หิว ไม่หิวครับ
สวัสดีครับคุณยายก่อนเลยทักทายคุณยายแต่เช้าเร็ว
ครับก่อนเร็วครับครับยายก่อนเร็วครับก่อนครับสวัสดีครับครับก่อนครับเร็วครับ
เสียงเสียง
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับผม
ครับผม
อยากให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ
สวัสดีครับครับเร็วครับบัวดูครับก่อนครับก่อนบน
ครับขอบคุณครับเอาขอบคุณครับเสียงเสียง
ครับก่อนครับลุงครับ
เสียงเสียงเสียงหาย
ครับลุงเดี๋ยวน้ำ เสียหายแล้วมาเอา
เอ้ยเสียงหาย
ไป
เรื่อยๆเดี๋ยวก็มีเสียงเอาไปอีกเลย
เก็บให้ไปแป้ง
ไม่อยาก
ว่าพ่อใหญ่สุขว่าท่านตื่นพ่อใหญ่สุขตื่นแต่กระเสาก็เฮาอีก ไปแล้วมา โครงการบ้าน16หลังนะคะนี่ฝั่งนี้
โอ้บอกเขียบดกด้วยเถอะว่า ตรงว่าตรง
เป็นที่ป่านะคะนี่
อ่า
แม่เฮาเฮา นี่ค่ะพยายามยังให้ที่แปลกๆให้ได้ชินนะคะนี่ ไปทางใดอีกไปนี่เลยติไป
โอ้
อ้อมมาฝั่งนี้อีกแล้ว
ไอ้นี่ที่ชาติมาทำกันเลย
ยังปัดหางปิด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 
อ๋อย
โอ้ เดินสายหาง เชิบเชิบเลยค่ะนี่
แม่เลย
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เอา อ่า
ไปอีกไป <laughs> จัก <laughs>
แต่ว่าเป็นตัดหญ้า พวกที่ชาติถ่ายอยู่ปุ่น พวกที่ชาติถ่ายอยู่ปุ่น ที่ชาติไปพาชอบไปตัดหญ้าไว้ไหน
ทักทายพี่อรไทยแล้วไป ในย่างและหยุดบ่ได้
พักปวดแน่เลยเว้ย งานแล้วเจ้าเนาะ
ย่างตากน้ำหมองให้เด็กหน่อยแข็งแรง
ต้องงานแล้วเจ้าพ่อลูกชายนะ เอาเฮ้ย เอาปวดซอยพอตัวเลย
มาจากไหนมาจากไหนนี่พ่อเตยว่ามาแต่เช้าแท้ดิ
เดี๋ยวนะกินงานก่อน นี่
เออ
เอา
<laughs>
เดี๋ยว เอานอนใส่มาขึ้นแต่แม่ถามไปหูสีมโอ้ยนั่น เดี๋ยว
วันนี้มาเยี่ยมพี่อรไทยแต่เช้ามืดเลย
นอนนอกก็นอนได้กันนะเอา เอ๊ะจะเล่นดินพอใจอันนี้เอายิง
พี่มาเล่นนะพี่มาเล่นพี่
ไปหาพี่พี่หนามา
เอา
ปล่อยไปเบิ้ง
เอา อย่าเล่นไงเอา
บ่สน
แม่มาเล่นพี่
งามาถือมา
ไปหาพี่เบิ้งไปหาพี่เบิ้ง
เอา
ผมเก่งได้ครับอาจารย์
ใช่ที่อื่นเอา
ทักทายพี่อรไทยหน่อย
กันบ่ได้หรอวะนี่
พี่อรไทยว่า
มาไง
บ่พี่อรไทยว่าคนบางมือนั่นคือจังมีรถมารถพ่วงมามือนี้คือบ่มีรถพ่วง ทักทายหน่อยทักทายหน่อย จำบ่ได้จำบ่ได้แม่นนะโมบ่น้อพี่อรไทยว่า นะโมครับนะโม
บ่งานเหนือเอาเวลาข้างนอกก็เลยใส่ ยางอ่อนเงี้ย เจ้าของนะ
อยู่บ้าน
รู้บ้านเนี่ยล่อสร้างกันล่ะเก็บงานมือล่ะเก็บแค่เด้อ
งานอยู่พุ่นแล้วมานี่ล่ะ
ที่อยู่นั่นนะ ที่ไหน
งานอยู่
ที่อ๋อผมเป็นหยัง
มาทักทายแต่เช้าเลยนะโมไหมเนาะพี่อรไทยจุ๊บจุ๊บ
เออ ว่ามือนี้เขาที่กันนั่น
นะโมครับจำกันไม่ยังไม่ได้เลย
ไอ้สร้างโซ่บอกเขาว่าไอ้วัดผ่านเขา ไปเช็คไง
โอ้ยพี่จำบ่ได้มาบางหันคือเป็นพวงมารอบนี้คือบ่มีพวง
ตามใต้เลย ต่อรองกันแย่แล้วว่า
งงงแล้วโอ้ยเล่นสนุกแต่เช้าเลย
ป้า
พี่แม่เด้อ
เอา นี่
แม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
มีต่อน้องเลย